สวัสดีด้วยกันด้วยครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Moto FOGAS อีกเช่นเคยนะวันนี้เราอยู่กับแอป Revert นะครับหลังจากที่เราได้ทำคลิปการถอนสำหรับแอปนี้ไปเป็นที่เรียบร้อยนะทำคลิปไปประมาณเกือบ1อาทิตย์แล้วนะครับวันนี้มาอัปเดตกันดีกว่าหลังจากที่เราได้ทำการถอนไปอยู่ที่100 บาทนั่นเองนะครับผ่านไป1ปีแล้วนะครับที่แอปนี้นะครับที่เราไม่ได้ทำการถอนนะครับวันนี้มาอัปเดตสักหน่อยละกันว่าสามารถหาเงินเข้า TrueMoney Wallet ได้อยู่ไหมในแอปนี้นั่นเองนะครับมาดูกันดีกว่านะครับสำหรับใครที่อยากย้อนไปดูสำหรับการถอนล่าสุดเดี๋ยวแปะลิ้งไว้ให้ใต้ล่างคลิปเดี๋ยวมาดูสำหรับการถอนของเรากันดีกว่านะครับตอนนี้นะครับมาดูที่แลกเปลี่ยนของเรากันนะครับเพื่อจะมาดูนะว่าสามารถถอนได้ไหมนะครับกดคลิกแลกเปลี่ยนไปได้เลยนะ โอ้โหโฆษณาเด้งเข้ามาไปเป็นที่เรียบร้อยตอนนี้นะครับเราก็กดกาออกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้ามาตรงนี้นะครับสังเกตดูนะการถอนก็จะเป็น TrueMoney Wallet ขั้นต่ำอยู่ที่100 บาทนั่นเองนะครับใครที่จะทำการถอนนะก็จะใช้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะไปพอสมควรอยู่ที่ประมาณ3ล้านเหรียญนะครับในการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet แต่ตอนนี้นะครับไม่สำคัญนะสำคัญก็คือมันถอนได้ไหมนะครับมาดูที่การแลกของรางวัลของเรากันดีกว่านะครับกดคลิกแลกของรางวัลได้เลยนะครับสำหรับตรงนี้เราถอนไปตั้งแต่ปีที่แล้วเราถอนไปตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับก็คือวันที่31โอ้โหโฆษณามาอีกแล้ว เราถอนไปล่าสุดก็คือวันที่31ธันวานะครับเราได้ทำการถอนไปแล้วก็ทำคลิปไปเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่100 บาทอยู่ที่ประมาณ3ล้านกว่าเหรียญนะครับมาดูกันดีกว่านะตอนนี้เข้าไปเป็นที่เรียบร้อยนะเขาบอกว่าสำเร็จแล้วนะครับเสร็จสมบูรณ์นะครับสำหรับการถอนดูระยะห่างทุกคน ดูระยะห่างนะครับสำหรับการถอนล่าสุดและก็ครั้งที่แล้วนะครับตั้งแต่เดือน2ก็คือตั้งแต่เดือนมกราปีที่แล้ว เดือนกุมภาดิเดือนกุมภาปีที่แล้วจนถึงวันที่31ธันวาปีที่แล้วเหมือนกันนะเพิ่งได้ทำการถอนยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะใครที่จะทำการเล่นก็ลองไปเล่นดูได้สำหรับการถอนของเราอยู่ตรงนี้นะ นี่อยู่ตรงนี้นะครับนี่อยู่การ ถอนของเราใช้ระยะเวลาประมาณ4วันนะครับที่เราได้ทำการถอนไปใช้ระยะเวลาไม่นานนะใช้ระยะเวลาไม่นานในการถอนอยู่ที่100 บาทผ่าน Cassin App นั่นเองนะครับในการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet นะกดคลิกเข้าไปได้เลยใช้ระยะเวลาประมาณ4วันใช้ระยะเวลาประมาณ4วันในการถอนเงินเข้า TrueMoney Wallet สำหรับแอป Revert นั่นเองนะครับเปิดมานานนะประมาณเกือบ3ปีแล้วนะ3ปีแล้วนะก็ยังสามารถถอนได้ปกติอยู่นะครับใครที่จะทำการเล่นก็ลองไปเล่นดูได้นะแต่ ใช้เหรียญค่อนข้างที่จะเยอะไปหน่อยนะครับ ขั้นต่ำอยู่ที่ประมาณ 3 ล้านกว่าเหรียญนะครับ โคตรเยอะเลยนะ ก็ลองไปเล่นดูได้นะ มาอัปเดตให้สำหรับใครที่สงสัยว่าแอป Revert ยังสามารถเล่นได้อยู่ไหมยังเล่นได้นะ ยังถอนได้เหมือนเดิมนะ เจอกันคลิปหน้า EP นี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ